มาดูไล่ไปทีละข้อแล้วกันเนาะข้อไหนได้แล้วก็ดีนะครับ คือข้อแรกเธอต้องหาความสัมพันธ์ของอย่างนี้ก่อนนะ เขาให้จุดเดือดมาใช่ไหมครับเธอจะได้ delta T แต่ละข้อเธอตีขึ้นมาก่อน delta T แต่ละข้อนะครับ56กลายอันนี้เป็น 1.9 ถูกไหมอันนี้เป็น 3.4 อันนี้เป็น 1.7 อันนี้เป็น 55.8 มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ ไม่ได้ จุดเดือดมันต้อง เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับก็ตอบเลย แต่ทีนี้บางคนที่หลงสมมติว่าพี่ถามต่อว่าถ้าข้อนี้มันมากกว่า56มันเป็นไปได้ทุกข้อ เราจะคิดยังไง คิดยังไงก็ทำงี้ครับ delta T ใช่ไหมครับมันต้องเท่ากับความเข้มข้นคูณกับค่า K ถูกไหม เราก็มาเทียบเลยความเข้มข้นของมันคืออะไรครับ 26.4 ก็ 26.4 หารมวลโมเลกุลของมันคือ 120 นี่คือโมลยังไม่ได้หารกิโลเลยต้องหารกิโลอีกคือคูณ 0.2 นี่แหละคือเทอมนี้แล้วคูณด้วยค่า K คือ 1.7 อันนี้ก็เหมือนกันใช้ 26.4 แต่เปลี่ยนตัวหารเป็น 66 คูณ 0.2 แล้วก็คูณด้วย 1.7 เหมือนเดิม ตัวนี้ก็ 26.4 หารด้วย 132 คูณ 0.2 แล้วก็คูณ 1.7 เนี่ยแล้วเธอก็เช็คว่า สมการแต่ละสมการเป็นจริงไหมถ้าเป็นไปได้ทุกข้อเธอต้องเช็คว่าข้อไหนไม่เป็นจริงแต่ข้อนี้ไม่ต้องเช็คแล้วเพราะว่าข้อ4มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แค่นั้นเอง เธอไม่ต้องเธอไม่งงตัวเทอม m นี่นะมันคือเอาโมหารด้วยมวลโมเลกุลแล้วก็คูณด้วยกิโลกรัมตัวทำอะไรข้างล่าง มันเลยกลายเป็นโมเล ตอนนี้พี่ทำบ่อยมากเลยจะได้ใช่ไหมครับ นะ โอเคนะถัดมาข้อ12น้ำมันระกำ38 กรัมเธอตั้งขึ้นมาก่อน delta T เท่ากับ m คูณกับ k ถูกไหม delta T คือเท่าไหร่ครับ เขาถามอะไรวะอ๋อเขาถาม delta T นั่นแหละ ก็ต้อง delta T เท่ากับ m ของเราก็คือความเข้มข้นถูกไหมก็ 3.80 หารมวลโมเลกุลครับคือ 152 อยู่ในเบนซีน 0.245 เนี่ย m ได้แล้วเห็นปะได้เทอม m มาละ K คือ 4.9 งั้นเราจะได้ delta T ทันทีเลยเธอตัดเลขได้นะอันเนี้ย 4.9 กับ 0.245 ตัดกันได้พอดีเลย ได้5ได้50ตัดกันข้างบนได้50นะแล้ว 3.8 ตัดกับ คูณ50เป็น เท่าไหร่วะ38คูณ5 190เดี๋ยวค่อยๆทดไป อุ้ยขอโทษพี่อันนี้ได้20นี่หาร152นี่เท่าไหร่ครับ ได้76ก็ได้10ได้ 0.5 พอดีเลย delta T คือ 0.5 งั้นจุดเยือกแข็งก็ต้องลดลงครับจาก 5.5 ลงไปเหลือ 5.0 องศาเซลเซียส แค่นั้นเองถูกไหมจุดเยือกแข็งต้องลดลงจุดเดือดต้องเพิ่มขึ้น ข้อนี้ทำได้กันใช่ไหมครับ ข้อ13ก็คล้ายๆข้อ12แต่ถามเป็นมวลโมเลกุลแทน ดูข้อ13นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเห็นไหมพี่เขียนเหมือนเดิมเลย delta T เท่ากับ M คูณด้วย K delta T ก็คือ78.5 กลายไปเป็น 82.16 เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ 3.66 ป่ะ นะอันนี้จับลบกันนะ นี่ delta T นะครับ M ก็ เหมือนเดิม 2.76 หารด้วยอะไรครับ หารด้วย มวลโมเลกุล แล้วคูณด้วยตัวทำละลายคือ 10 ก็คือ 0.01 ทำเป็นกิโลก่อนนะอันนี้ได้ M ละ K ก็คือ 1.22 นะ ก็แก้สมการหา MW ถูกไหมครับ MW จะเท่ากับ อันนี้ตัดได้ถูกไหมตัดได้ 3 ย้ายไป 276 หาร 3 ได้ 92 ตอบละเห็นไหมครับง่ายเลย ง่ายนะข้อนี้ได้มาดูข้อ14อันนี้เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยข้อ14นี่ มันให้ข้อมูลมาเยอะเกินนะเราต้องเลือกใช้ถูกต้อง ดูครั้งที่1ก่อนนะครับ ตัวถูกละลายชนิด1จำนวน A โมใส่ลงในสาร P ครั้งที่1นี่คือสาร P เป็นตัวทำนะ ได้จุดเยือกแข็งเท่านี้ จากนั้นเอาไปละลายในน้ำครั้งที่2เป็นน้ำเห็นไหมว่ามันเปลี่ยนตัวทำละลายงั้นค่า K ที่เธอใช้อันแรกใช้ของ P อันที่2ใช้ของน้ำเขาให้มาเยอะเลยเนี่ยเธอต้องเลือกใช้ให้เป็นอันแรกเป็นจุดเยือกแข็งถูกไหมครับ ของ P นะงั้นค่าที่เราใช้คือ KF ของ P ค่านี้ใช้นะครับค่านี้ไม่ใช้ เสร็จแล้วเอาไปในน้ำถามจุดเดือดงั้นค่าที่ใช้คือค่านี้ค่านี้ไม่ใช้นะเรามาดูข้อมูลของเราก่อนเราจะได้เลือกใช้ถูกนะครับ งั้นตกลงค่าที่เราใช้ก็คือ คู่นี้ นะครับกับคู่นี้ ที่เหลือไม่ต้องใช้เลยเพราะเขาไม่ได้พูดถึง นะเลือกใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่หลง ก็ใช้หลักการกับข้อเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าคิดในใจออก ทำไงครับเริ่มต้น ก็หาก่อนว่าเป็นจำนวนโมลเท่าไหร่ถูกไหม ก็ตั้งเลย delta T เท่ากับ mk delta T ของครั้งแรกของอันนี้คิดของ P ก่อนนะ delta T เป็นเท่าไหร่จุดเยือกแข็งของ P มันตอนแรกมัน 5.5 มันเหลือไปเป็นลบ 1.85 ได้ delta T เท่าไหร่ครับคู่นี้ โยงมาเลยนี่ delta T คู่นี้เท่าไหร่ ลบเท่าไหร่ครับลบเท่าไหร่ติดลบ 7.35 ใช่ป่ะลบ 7.35 ก็เป็น 7.35 นี่ได้แล้ว delta T นะ M คือโมต่อกิโลก็คือ A โมต่อกิโลกิโลคือ 0.25 นะครับนี่คือโมต่อกิโลแล้วนะนี่คือ M K ก็ 4.9 นี่ เราจะหาค่า A ได้ถูกไหม นะเสร็จแล้วมาดูในน้ำบ้างคิดน้ำ น้ำก็เขาถาม delta T เท่ากับ M คูณ K เหมือนเดิมเหมือนเดิม M น้ำก็เป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือ A โม อยู่ในน้ำ75คือ 0.075 กิโลนี่ได้ K ของน้ำก็เป็นเท่าไหร่ครับ 0.51 เราก็จะหา delta T ได้เพราะเรารู้ค่า A จากข้างบนนี้แล้วถูกไหมครับ อ่ะค่า A เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน 4.9 ตัด 7.35 ได้ 1.5 พอดีเลย ย้าย 0.25 ขึ้นมาคูณกับ 1.5 ได้ เท่าไหร่ ได้ใช่
0.3775
0.3375 งั้น A คือ 0.375 มาแทนนี้ไปยัง delta T จะมีค่าเท่ากับ 0.375 หาร 0.075 คูณ 0.51 อันนี้ตัดได้ 5 พอดีถูกไหมครับก็กลายเป็น 5 คูณ 0.51 ก็กลายเป็น 2.55 เห็นไหม แค่ข้อมูลมันเยอะบางทีแต่บางคนกลัวเฮ้ยมันอะไรเยอะแยะจริงๆเขาให้มาเกินนะ ข้อถัดมานะครับเป็นข้อยากนิดนึง ข้อนี้ต้องรวมกับเรื่องสารละลายคือเอาตารางตัวถูกตัวทำสารละลายมาใช้ถ้าไม่ใช้ตารางก็จะงงครับข้อนี้ ถ้าใครทำได้บ้างข้อ15จี้ได้ไหม ติดมาข้อ 15 จะเยี่ยมเลยครับ
7.2
อันดับแรกเลยเรามาจัดสารละลายที่1ก่อน เราทำอย่างนี้ก่อนตัวถูกตัวทำนะสารละลาย1สารละลาย2เขาบอก4ต่อ1เราก็ให้ตัวทำละลายเป็น1กิโลซะก็หมดเรื่อง4ต่อ1นะเดี๋ยวก่อนอันนี้คือตัวทำก็คือ P ตัวถูกก็คือ Q ถูกไหม ถูกทั้งสองสารละลายเหมือนกัน4ต่อ1ก็แปลว่านี้ต้อง250ถูกไหมครับมันถึงจะ4ต่อ1ได้ อันนี้5ต่อ2ก็ให้เป็น 1,000 ซะ5ต่อ2ต้องเป็น 1,000 กับ400ถูกไหม เนี่ย เราแปลงสัดส่วนมากลายเป็นอย่างนี้ได้ปุ๊บง่ายละ มวลโมเลกุลของ Q เท่าไหร่ครับมวลโมเลกุล Q มวลโมเลกุล Q คือ100เราก็จะหาโมได้ อันนี้แปลงเป็นโมได้เท่าไหร่ครับ 2.5 โมถูกไหม อันนี้100มาแปลงมาได้4โม นะ เราได้ละ อันนี้ m เท่ากับ โมต่อกิโล อันนี้เท่ากับ 2.5 อันนี้เท่ากับ4ถูกไหมครับเขาถามว่าจุดแตกต่างกันเท่าไหร่ เธอก็เดลต้า T B เท่ากับเดลต้า ไม่ใช่ K B เท่ากับเดลต้า T B ส่วนเดลต้า M นะ นี่คือสูตร slope ถูกไหมความชัน KB เขาก็ให้มา KB ของต้องใช้ของ P นะ ค่า K ใช้ของตัวทำคือ 2.4 เดลต้า TB โจทย์ถาม เดลต้า M ก็คือจับลบกันเลยครับ 1.5 นั้นคูณกันออกมาเป็น เท่าไหร่ 3.6 อ้าว 3.6 ซะงั้น หลุดไปตรงไหนครับ เจอไหม ถ้าข้อนี้ว่าเป็นกราฟเป็นยังไงครับ ก็คือกราฟเป็นอย่างนี้ เปิดเข้ามา ตรงนี้เป็น 2.5 ตรงนี้เป็น 4.0 นะครับ แล้วก็ยิงขึ้นมา แล้วก็ถามจุดเดือดที่ต่างกันนั่นเอง โดย slope เท่ากับ k เนี่ย ข้อนี้เขาถามเนี้ย นะ ก็ตามรูปเลย